ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้อยากตัดต่อคลิปให้มีตัวเราสองคนยังไงทำให้ได้แบบนี้ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นกันเลย ในขั้นตอนแรกให้เราตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับและกดอัดคลิปเอาไว้ พยายามเดินออกมาให้ชิดของฉากอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงตัดต่อคุณหนึ่งจะบอกว่าทำไมต้องทำแบบนี้ พอเดินออกจากเฟรมมาให้เราเดินไปอีกฉากฝั่งหนึ่งเหมือนกัน โดยออกแบบให้เรามองหน้ากันได้นะครับต่อมาให้เราไปที่ CapCut เข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่เลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้ ตอนนี้ให้เลื่อนดูฉากนะครับมันจะเป็นคลิปเดียวกันที่ไม่สามารถเห็นเราสองคนได้คุณหนึ่งจะให้จุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้นะครับและกดแบ่งแยกและลบฉากนั้นออกไป หลังจากนั้นไปเลื่อนดูนะครับในช่วงฉากแรกเราจะให้อยู่ที่ตรงไหนหนึ่งจะเลือกให้อยู่ประมาณนี้นะครับและกดแบ่งแยกและกดเลื่อนไปดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะไปเจอตอนเราเดินเข้ามา และกดการแบ่งแยกอีกครั้ง และกดถังขยะในฉากที่ไม่เห็นตัวของเรานะครับตอนนี้เราจะได้2ฉากนะครับที่มาต่อกันให้เราเลื่อนเมนูด้านล่างนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆได้เลย จะเจอคำว่าเมนู overlay นะครับตอนนี้จะเห็นฉากที่2หล่นลงมาข้างล่างคุณหนึ่งจะเลื่อนไปด้านหน้านะครับและจะถอยฉากลงมาด้านหลัง หลังจากนั้นจะกดเฟรมด้านล่างให้ไปขึ้นขอบสีขาว ตอนนี้เลื่อนเมนูด้านล่างนะครับต่อไปเราจะหาคำว่า mask และเมนูนี้มันเป็นเมนูสำคัญมาก มันจะทำให้เราแบ่งฉากกันได้เห็นเราสองคนแล้วเลือกเมนูตรงว่าแนวนอนนะครับต่อไปให้หมุนฉากนะครับให้เป็นแนวตั้งขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยากนะครับต้องใจเย็นๆค่อยๆหมุนครับและนี่คือช่วงสำคัญนั่นเองว่าทำไมต้องเดินชิดของแต่ละฝั่งเพราะเราต้องการทำมาร์กแบบนี้ เพื่อให้เห็นเราสองคนในฉากเดียวกันนั่นเอง ต่อไปเราก็เลื่อนดูนะครับค่อยๆเก็บรายละเอียดให้มันเท่ากัน สามารถเลือกฉากภาพให้มัน smooth ได้ตรงนี้ คราวนี้ก็ดูเรื่อยๆว่ามันเหมาะสมกันไหมหรือเล่นต่อเนื่องกันหรือเปล่า วิธีการทำแบบนี้สามารถไปปรับใช้กับวิธีอื่นได้นะครับโดยเน้นให้พื้นหลังเป็นฉากเดียวกัน ถ้าดูแล้วใช้ได้ก็ตัดส่วนที่เหลือออกไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ export นำคลิปนี้ไปใช้ได้เลย ตอนนี้มีเพื่อนคนไหนเห็นฉากนี้ผิดสังเกตอะไรหรือเปล่า ไหนลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิหากใครต้องการให้คุณหนึ่งทำคลิปตัดต่อแบบไหนให้คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ ความรู้ดีๆยังมีอีกเยอะนะครับ ติดตามดูในคลิปหน้ากันได้ครับ